สวัสดีครับพ่อแม่ปองปายทุกๆคู่ทุกๆคนมื้อนี้เฮาสิมากินอ่า ลูกชิ้นยามดึกนะครับ กับน้ำยำมาดามมิวี่กินกับอะไรก็อร่อยมื้อนี้เฮาสิมากินกับลูกชิ้น มึงมีบักหลายใหม่ เพราะว่ามื้อนี้หิวข้าวอีกแล้วหิวข้าวอีกแล้ว อ่ามื้อนี้มีแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับคือน้องจริงจริงเจ้าเก่าเจ้าเดิม น้องเขาสิบ่เว้านำนะครับอ่ารายงานตัวด้วยน้องจริงๆน้องจริงๆเบาๆนะโอเคเฮากินเลยอ่ะ ไม่กินกับลูกชิ้นแต่ว่าลูกชิ้นมันสิเป็นน้อยๆนะ อืม มันแซ่บ แซ่บคักนะมันเนี่ย อืม อืม แซ่บ ลูกชิ้นก็แซ่บ น้ำยำก็แซ่บ มันกับน้ำยำจุ่มจุ่มจุ่มเสียมา อืม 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 รสชาติยำของแม่ดามนี่สิออกแบบ หวานๆเปรี้ยวๆแหน่จักหน่อย มันก็สิแซ่บมันก็สิลงโต กินกับหยังก็สิแซ่บเผ็ดเบาๆจั่งซี้อืม อืม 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 หัวหอม ซักบ่ได้ ซักบ่ได้เนาะซัก เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะจ๊ะ น้ำยำมันฟงแซ่บหลายก็ได้ อืมหนึ่งจอมันแซ่บคือเก่า อืม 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 ยั่วๆลูกชิ้นยั่วๆรอบดึกอ่ะ เด้อ อืม อืม น้ำยำของมาดามมิวี่ก็สิมีสองแบบก็คือ จะมีใส่น้ำปลาร้ากับบ่ใส่น้ำปลาร้า บ่ใส่น้ำปลาร้าสิออกเปรี้ยวๆหวานๆ ส่วนน้ำปลาร้านี่ก็สิออกแบบว่า ออกแบบอร่อยหวานเปรี้ยวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรเด้ออันนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลองสั่งอยู่อยู่เพจก็ได้ ชื่อเพจก็ชื่อเพจมาดามมิวี่นั่นล่ะ อืม แซ่บ นะ พริกพริกยั่วๆเผ็ดๆอืม อืมอืม อืม อืม มันได้มาก มันได้ค่ะแม่ อืม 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 อ่ะ ส่วน เพื่อนน้ำยำอยู่แล้ว คันเหลือนะก็สิเอาไปใส่แบบว่าใส่หมูยอจั่งซี้นะมันแซ่บมันบ่กล้าทิ้งเสียดาย วิธีการใส่น้ำยำของ Madam Miwwy เด้อ คันใจมันแซ่บเด้ออย่าไปเสียดายเด้อ เทใส่เบิดขวดโอ้ยน้ำหลายๆแซ่บว่าซั่น ส่วนฮอตน้ำ อืม อืม แต่ว่าพ่อค้ามักอัน มักอันใส่น้ำปลาแดก มันค่อยแซ่บมันค่อยนัว อืม กินไปกินมากอะ อืมน้องจริงๆน้องจริงๆหิวข้าวปะ นะคะจะบ่ตอบ คันน้องจริงๆตอบ ถ้าถ้าน้องจริงๆตอบผู้ขาสิแล่นหนี <laughs> ญาติ อืม ถ้าน้องจริงๆตอบนี่คือแล่นหนีเลย อืม อืม โอเค number one บอกเลยมึง มึงน้ำยำอืม ว้าอืม มันขัด อืมอืม อืม ขัดเนาะอืม อืม อืม เนาะ น้ำยำเน้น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  อืม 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 ไปได้โอ้ยนะ มาคักแท้มาคักครับ อืม อืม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  เกลี้ยงพ่อแม่พี่น้องเกลี้ยง อืม อืม อืมฮะเนาะ มึงน้ำยำว้าน้ำยำ ไม่ต้องไปเสียดายน้ำยำ เฮ้เบิดเลย เฮ้เบิดกันเบิดก็ซื้อใหม่อืม แซ่บ อืมอืม สวยครับอืม อืมอืม แซ่บเด้อแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม อิ่มพอดี สิบกว่าไม้ หิวข้าว อืม อืม ไม่สุดท้ายเริ่มอืม อืม อร่อยมาก ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะกด ซับสไครบ์ นำเด้อกดไลค์กดแชร์ในเด้อ ไปแล้วเด้อครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย